มอดมอดบอกพี่เอขายหมู ขาหมูแม่ได้ลองย่าง มันไส้มากเลยมอดมอด กูน่ะรีวิวให้เขาแทบตายจากนักข่าวทั้งหมด เต๋าทีวีพู ไปลงให้หูยพูดให้ทุกทุกคลิปแต่กลับเอาตังค์ไปให้เด็กสองคนนั้นเอาขาหมูไข่พะโล้ไปให้มันแดกแล้วให้ตังค์มันคนละห้าหมื่น แต่คนทำงานอย่างพวกเรากับนักข่าวอย่างพวกเราอะ ทำให้พี่เอแทบตายสลึงหนึ่งก็ไม่ได้ แต่เอาไปให้มันห้าหมื่นให้ผัวห้าหมื่นให้เมียห้าหมื่นเอาไข่พะโล้ไปให้มันแดก คิดแล้วมันน้อยใจไง นี่บอกว่าจะทำขาหมูไปให้มันแดกอีกเนี่ย พี่เอไปร่วมกระบวนการกับพวกนั้นทำไมอ่ะ พี่เอศุภชัยเป็นคนโด่งดังระดับประเทศ เป็นผู้จัดละครเป็นผู้จัดการดารา อ่าเขาเป็นผู้จัดการดาราดังด้วยอ้ำพัชราภาณเดชน์ยาย่าอแมนดาออบดัม และน้องล่าสุดที่ว่าน้องสีดล พี่เอกำลังจะสร้างซีรีส์ แล้วพี่เอไปยุ่งกับขบวนการนี้ทำไม เอาเอาตัวไปเกือกกลัวทำไม ลืมไปแล้วเหรอพี่เอ รู้หรือเปล่าคนอย่างที่เป็นนักข่าวอย่างพวกฉันอินฟูอย่างพวกฉันน่ะน้อยใจ มากๆเลยบอกอะไรวะกูทำให้มึงแทบตายเต๋าทีวีพูพูดให้มึงทุกวันเลย ชงประเด็นให้มึงทุกวันเลย ลงข่าวในทีวีพูให้มึงทุกวันเลย สลึงหนึ่งก็มึงก็ไม่ได้ให้เขาแต่มึงไปให้ไอ้ผัวเมียคู่นั้นมีเซ็กในวัยเรียน ให้มันทำไมฮัลโหล
ลีน่าจัง
ไปให้มันทำไม ไปเข้าร่วมขบวนการทำไม คือเสียใจอ่ะเข้าใจหรือเปล่า เสียใจมากเลย พวกเราทำงานกันเหนื่อยนะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ ที่ทำให้เพราะเรารักพี่เอนะ เราทำให้เขาเพราะเราเรารักเขานะแต่เขากลับเอาเงินไปแจกอีผัวเมียคู่นั้นน่ะ ไปร่วมขบวนการกับพวกนั้นน่ะ เราเสียใจมากฮัลโหล ไพฑูรย์สวัสดีจ้ะ ช่วยน้องคนที่ลำหาเงินอ่ะไปช่วยมันทำไม มือตีนดีๆมือตีนดีๆมึงดูกูแก่อายุหกสิบห้ากูยังต้องทำมาหาแดกเลย กูต้องดิ้นรนมาไลฟ์สดเพื่อจะขายของ พวกนี้ก็หิวแสง ทำไมอ่ะป้าคนที่ตาบอดร้อยสองปีนอนอยู่ในบ้านที่แท็กไปอุ้มออกมาและส่งโรงพยาบาลอีพวกนี้จะไม่ไม่ช่วย เขาเรียกหิวแสงไง มือตีนดีๆให้มันทำมาหาแดก พวกนี้หิวแสง พยายามจะสร้างภาพไง แย่งกันแล้วเป็นยังไง แล้วก็กัดกันทะเลาะกันแล้วก็ส่งคนมา แม่ตั๊กก่อนกนกก็เลย เสือกจะไปสร้างบ้านให้มันไงจ้างมันมานั่งขายของก็พอดัดจริต จะไปสร้างบ้านให้มันต้องเจ็ดแสน ไอคนที่มันซื้อของไปมันก็ไม่พอใจไง กูซื้อของกับมึงจนมึงรวยมึงมีเงินเป็นพันล้าน แล้วมึงก็เอาเงินที่ประชาชนไปช่วยซื้อเนี่ยไปแจกอีสองเด็กคนนั้น ก็เหมือนพี่เอศุภชัยฉันก็ไม่พอใจ กูช่วยมึงรีวิวอ่ะจนคนด่ากูทั้งประเทศ แต่ไอ้เต๋าช่วยกันโฆษณาให้มึงอ่ะพูดให้มึงทุกวันลงทีวีพูให้ด้วย แม่ส่งให้สื่อคนอื่นเอาไปลงอีก พวกกูทำงานให้มึงแทบตายเอศุภชัย แต่มึงเอาเงินที่พวกกูช่วยกันทำให้มึงรวยเนี่ยไปให้เด็กสองคนนั้น มึงรู้ไหมว่าพวกกูน้อยใจ มันน้อยใจคุณผู้ชมเราทำให้เขาเหนื่อยมากอะเต๋าทีวีพูนะ เต๋านี่จัดรายการพูดให้พี่เอทุกวันเลย การพูดนี่การจัดเนี่ยเราต้องคิดคอนเซ็ปต์นะว่า เอาประเด็นไหนที่แม่ลีน่าเนี่ยแล้วก็มาชงให้เพื่อให้เขาเป็นข่าวพอเป็นข่าวคนก็ดูแล้วอยากกินของเขาขายดี เออแต่เอาสิ่งที่พวกเราทำให้เขาเหนื่อยแทบตายเนี่ยเอาเงินไปแจก แจกให้อีเด็กสองคนนั้น ถ้าเป็นอีพวกแม่ค้าหิวแสงออนไลน์หิวแสงก็ช่างหัวมัน แต่นี่มันพี่เองไง ไปเกือกกลัวกับทำไม ตัวเองดังจะตาย ตัวเองเป็นผู้จัดละครตัวเองเป็นผู้จัดการดาราตัวเองมีของดีอยู่ในตัว ทำไมต้องไปเกือกกลัวกับพวกนี้ ต้องไปแย่งซีนกับเขา ไม่เห็นด้วยแล้วก็เสียใจแล้วก็น้อยใจบอกไม่ต้องไปทำให้พี่เอแล้ว เต๋ามึงไม่ต้องมาขอร้องกูเลยเต๋าทีวีพูลมึงไม่ต้องมาขอร้องกูเลยแม่คะช่วยเชียร์พี่เอหน่อยนะคะไอ้เต๋า มึงไม่ต้องมาขอร้องกูนะต่อไปนี้ กูทำทำตามที่มึงขอร้องกูเนี่ย จนเป็นข่าวสิบสิบกว่าล้านคนดู คนด่ากูหมด แล้วมันก็หอบเงินที่มันได้กำไรจากไข่พะโล้ไปให้เด็กสองคนนั้นน่ะ คนทำกันนี่คือเหนื่อย แล้วโทรศัพท์ดังไม่หยุดน่ะก็อีพวกคนใต้เนี่ยเด็กใต้เนี่ย โทรมาด่าเต๋ารู้หรือเปล่า ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
มีอะไรพี่
ฮัลโหล
โทรมีอะไรเหรอคะพี่
ฮัลโหลค่ะ
พูดมาเลยค่ะมีอะไรเหรอคะ
อ่าใช่คุณลีน่าจังไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพอดีจะไปส่งพัสดุอะค่ะ
อะไรนะ
พอดีว่าจะเข้าไปส่งพัสดุอะค่ะ
ส่งมาแล้วยังมาส่งได้เลย
ใช่ ค่ะค่ะค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะอีกสิบนาทีนะคะ
กูจะกลับมาอาจารย์ไปดูหมูเด้งเป็นไวรัลเลย กูรู้เปล่าว่าแม่ต้องวางแผนอะไร แม่ต้องวางแผนตั้งแต่กลางคืนเลย ว่าจะต้องไปแดกขาหมู เพื่อมันเข้ากับหมูเด้งแล้วก็พาไปดูหมูเด้ง แม่เสียเงินต้องเกือบพันนะเช่ารถกอล์ฟห้าร้อยห้าสิบ ขับเข้าไป แต่กล้องสองร้อยค่ารถอีกแปดสิบ เพื่อที่จะไปถ่ายหมูเด้งแล้วคนเข้าคิวเป็นพันแม่ต้องแบบฝ่าไปเลยขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะแต่ไม่มีใครด่าแม่ เพราะเขารู้ว่าเราจะไปไลฟ์สดให้ประชาชนทั้งประเทศได้ดู แล้วเราก็มันมีเยอะสัตว์เยอะแต่ถ่ายแค่หมูเด้งแล้วกลับเลย เพราะว่าจะมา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 ทำเค้กหมูเด้งต่อแต่ว่าไอมากมีเสลดเยอะมากไอตลอดทางไปกินเค้กกูตายแน่เลย ก็เลยไปกินในนั่นไง จุ่มแซบไงหัวละร้อยห้าเก้าอ่ะมันจะได้ร้อนๆสดแล้วมันคล่องคอแล้วสั่งขี้มูกกระดาษเป็นกองเลย รู้หรือเปล่ากูจักรพันธ์ แม่ต้องแกล้งหน้าด้านตะโกนเสียงดังๆเพื่อให้มันเป็นไวรัลไปทั่วประเทศให้คนรู้ว่าอ่ะกูมาเยี่ยมหมูเด้งแล้ว แต่หมูเด้งมันไม่เล่นกับคนไง ที่เราเห็นใน ติ๊กต็อก อะไรมันเล่นกับพี่เลี้ยงมันไงพี่เลี้ยงมันเข้าไปถ่ายใกล้ๆแต่ตรงที่เราถ่ายมันมันไม่ได้ไงมันนอนจากข้างแม่มัน และไอ้คนที่ดูแลมันก็มาห้าม เข้าไปเนี่ยเข้าไปดูห้านาทีเขาก็ไล่ออกมาแล้วนะเพราะคิวเป็นพันไง มากันตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะมันนอกอ่ะ มาหกโมงเช้ามาเจียวจ้าวโวยวายเขาก็ต้องเปิดประตูให้เข้าเลย เพราะว่าปกติเขาเปิดเก้าโมงเดี๋ยวนี้หกโมงเช้าก็เปิดแล้วอนุโลม เจ้าหน้าที่ในนั้นบ่นกันนะเหนื่อยมาเดือนกว่าละ พอคนเข้าไปวันหนึ่งอ่ะเก็บเก็บค่าดูอ่ะได้วันสิบสามล้านบาทเลยนะ หมูเด้งอ่ะทีนี้เวลาเราไปดูจริงอ่ะมันไกลมากมันมองไม่เห็น ตัวมันเล็กด้วยอ่ะมองเห็นแต่มันไม่เห็นการเคลื่อนไหวปฏิกิริยาอะไรของมันไงเพราะมันนอนหลับทั้งวัน อยู่ซ่ากิมบอกว่าพี่เอเด็กตรงนั้นกินไข่พะโล้สามหม้อกูหมั่นไส้พี่เออยู่ซ่ากิมกูไม่ทำให้แล้วแหละ ไอ้เต๋ามึงไม่ต้องมาขอร้องกูนะไอ้เต๋าทีวีพูแม่ช่วยโฆษณาให้พี่เอหน่อยช่วยเชียร์พี่เอหน่อยกูไม่เชียร์ คนเชียร์เชียร์แทบตายเหนื่อยแทบตาย ทำให้พี่เอรวยแล้วก็เอาเงินไปแจกอีเด็กสองคนนั้นน่ะ ไปให้มันทำไมพี่เอศุภชัย รู้ไหมว่าพี่เอามาน่ะฉันต้องเอาเอาไปแจกนักข่าวอ่ะช่วยจ่ายค่ารถให้พี่หมดไปเป็นพันพี่รู้หรือเปล่า แจกให้น้องๆนักข่าวที่ช่วยเอาข่าวพี่ไปลง พี่รู้หรือเปล่า เต๋าทีวีพูอ่ะขอร้องฉันส่งข่าวต่อให้นักข่าวอีกเป็นสิบสำนัก เอาไปให้มันแดกทำไมเอาเงินไปให้มันทำไมพี่เอศุภชัยคนที่ทำงานจริงๆพวกฉันน่ะมันเหนื่อยเว้ย แล้วกูเนี่ยโดนด่ามากที่สุด มึงไปให้มันทำไมมึงไปร่วมขบวน กับกวนพวกนี้ทำไม มึงลืมแล้วเหรอเอศุภชัย อดีตพวกนี้เป็นยังไง ไปร่วมขบวนการกับเขาทำไม มันเสียหมดไงเพราะพี่เอมันดีกว่าพวกนี้เยอะเป็นล้านเท่าเขาดังกว่า แล้วคนที่ซื้อพี่เอกินน่ะเขาซื้อเพราะว่าเขารักพี่เอ นักข่าวทุกคนรวมทั้งฉันที่ทำให้พี่เอน่ะ ก็เพราะว่ารักพี่เอโปรโมทให้ โปรโมทให้มึงด้วยให้มึงขายดีวันนึงขายได้ห้าแสน แล้วมึงก็เอาตังค์ที่มึงได้เนี่ยไปแจกอีเด็กสองคนนั้นไปให้มันทำไม พวกกูทำงานให้มึงฟรีไม่ได้ตังค์ ไข่พะโล้วันนั้นเขาให้มาน่ะแม่ตักใส่ตุงใส่ถุง แบ่งไปให้ร้านมาดามเมาส์ ให้เขาไปกินถุงหนึ่งถ้าไปสั่งจากพี่เอก็ห้าร้อยค่ารถก็เจ็ดแปดร้อยกูออกค่ารถให้ กูส่งไปให้ไทยนิวให้น้องมุก ค่ารถสามร้อยห้าสิบ ก็อยู่ไกลตรงบางนา กูส่งไปให้สีพายอยู่บางกะปิค่ารถอีกสองร้อย รู้หรือเปล่าพี่เอ ที่เอามาเนี่ยกูตักตักตักแล้วกูแจกจ่ายให้ทั่วเลย แล้วคนทำงานอย่างฉันนะอย่างเต๋าทีวีพูอย่างนักข่าวทุกสำนักอะเขาทำให้พี่อะ สลึงนึงก็ไม่ได้ได้จากพี่แล้วพี่ไปให้มันทำไม ไปร่วมขบวนการกับพวกมันทำไม ไปให้มันทำไมตั้งหนึ่งแสนน่ะสองคนน่ะ บ้าแล้วเหรอพี่เอศุภชัย คนที่ทำให้พี่ขายดีคือกลุ่มพวกฉันที่ลงข่าวให้ทุกวันพูดให้ทุกวัน กูหมั่นไส้สุดๆเลยไอ้เต๋าทีวีพูมึงไม่ต้องมาขอร้องกูแล้วนะต่อไปเนี่ย แม่ขาช่วยโฆษณาพี่เอหน่อยนะคะช่วยเชียร์พี่เอหน่อยนะคะ แล้วกูทำให้กูโดนโดนคนด่าเป็นสิบล้าน แต่มันเอาเงินที่มันเราทำให้มันเหนื่อยจะตายแล้วมันกำไรเนี่ยไปให้เด็กสองคนนั้นตั้งแสนหนึ่งอ่ะเอาพะโล้ไปให้มันแดกอ่ะ กูน้อยใจว่าอียูซากิน ไปให้มันทำไมพี่เอศุภชัย คนที่ก็ซื้อกับพี่เอนักข่าวทุกช่องเขาลงให้พี่เอเพราะเขารักพี่เอ พี่เอซื้อไอโฟนมาแจกน้องๆนักข่าวอ่ะทีมที่ฉันส่งข่าวให้เขาลงอ่ะ ยังจะคุ้มกว่าไหมไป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 ให้เด็กสองคนนี้อ่ะ แล้วนักข่าวเขาทำให้พี่ฟรีเลยนะปกติอ่ะข่าวโปรโมทอย่างเงี้ยมันลงให้ไม่ได้ พี่ต้องซื้อโฆษณา พี่ต้องซื้อโฆษณาค่ะ แต่ทุกคนเขารักพี่ไงเขาทำให้พี่ฟรีไง แต่พี่กลับเอาความเหนื่อยของพวกเราที่ทำให้พี่รวยอ่ะเอาเงินไปแจกอีกสองตัวนั้นน่ะไปร่วมขบวนการกับพวกมัน หิวแสงไง